สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์รักษามะเร็งกับหมอชวลิตครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอาการหายใจไม่อิ่ม หรือที่ทางการแพทย์เรียกว่า dyspnea ซึ่งพบได้บ่อยมากในผู้ป่วยมะเร็งระยะแพร่กระจายค่ะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งปอด มะเร็งกระจายไปปอด หรือผู้ป่วยที่อ่อนแรงมากๆนะครับ อาการนี้สร้างความทุกข์ทรมานอย่างมาก และอาจทำให้ผู้ป่วยรู้สึกหวาดกลัว วิตกกังวล หรือแม้แต่สิ้นหวังเลยครับ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปเข้าใจว่า อาการหายใจไม่อิ่มนี้มีวิธีจัดการหลายแบบ และไม่จำเป็นต้องทนค่ะ หมออยากให้มองว่าหายใจไม่ออกไม่ได้แปลว่าทำอะไรไม่ได้ เรามีหลายทางช่วยให้ผู้ป่วยสบายขึ้นค่ะ
เริ่มต้นเลยครับ ถ้าผู้ป่วยมาหาเราด้วยอาการเหนื่อย หายใจลำบาก สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ ประเมินหาสาเหตุว่ามีอะไรที่พอจะรักษาให้ดีขึ้นได้บ้างเช่น น้ำในเยื่อหุ้มปอด ดูดออกได้ ปอดแฟบจากก้อนมะเร็งกด อาจรักษาได้ด้วยการฉายรังสี หรือส่องกล้องไปใส่ท่อในหลอดลม เสมหะอุดหลอดลม ปอดอักเสบ ก็ให้ยาหรือดูดเสมหะ ลิ่มเลือดที่ไปอุดปอด ก็ให้ยาละลายลิ่มเลือด อาจจำเป็นต้องนอนโรงพยาบาล หรือแม้แต่โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง ซึ่งเป็นโรคเดิมที่ผู้ป่วยเป็นอยู่ก่อนแล้ว สามารถใช้ยาขยายหลอดลม ก็ต้องจัดการไปพร้อมกันครับ
ถ้าอาการยังไม่ดีขึ้น หรือผู้ป่วยมีภาวะรุนแรงร่วม เช่นอ่อนแรง ซึม กลัวการเสียชีวิต หรือใกล้ระยะสุดท้ายของชีวิต เราจะขอให้ทีมประคับประคองเข้ามาช่วยดูแลร่วมกับทีมรักษามะเร็งนะคะ
ทีมนี้มีหมอหลายสาขา พยาบาล นักกายภาพบำบัด คอยช่วยดูแลผู้ป่วยและครอบครัวให้ดีที่สุด ไม่ใช่แค่เรื่องหายใจ แต่รวมถึงอารมณ์ ความกลัว และแผนดูแลระยะท้ายครับ
นอกจากนี้ยังมีวิธีการดูแลแบบไม่ใช้ยาด้วยค่ะ มีงานวิจัยที่น่าสนใจมากนะคะว่าแค่เอาพัดลมเล็กๆ เป่าไปที่แก้ม สามารถช่วยบรรเทาความรู้สึกหายใจไม่อิ่มได้จริง เพราะกระตุ้นเส้นประสาทบริเวณใบหน้าให้สมองรับรู้ว่าหายใจได้ดีขึ้นค่ะ
ส่วนออกซิเจน จะให้เฉพาะในรายที่ค่าออกซิเจนในเลือดต่ำ ซึ่งสามารถวัดได้ด้วยเครื่องจับออกซิเจนปลายนิ้ว โดยถ้าค่าน้อยกว่า 90%ก็สามารถให้ออกซิเจนเพื่อบรรเทาอาการเหนื่อยได้ ถ้าค่าออกซิเจนปลายนิ้วมากกว่า 90%ส่วนใหญ่ไม่จำเป็นต้องให้ออกซิเจนช่วยนะครับ และบางทีการใช้แค่พัดลมเป่าแก้มยังได้ผลดีกว่าซะอีก
นอกจากนี้ยังมีวิธีอื่น เช่น ท่านั่งหรือยืนที่ช่วยให้ปอดขยายตัวได้ดีขึ้น การฝึกหายใจแบบพ่นริมฝีปาก การทำสมาธิ ฟังเพลง หรือกายภาพบำบัดแบบเบาๆ ก็ช่วยได้เช่นกันค่ะ
ถ้าไม่ตอบสนองต่อวิธีไม่ใช้ยา เราก็มีทางเลือกยาช่วยบรรเทาซึ่งต้องใช้อย่างระมัดระวังเช่น มอร์ฟีนขนาดต่ำ ช่วยลดความรู้สึกอยากหายใจลึกๆ ยากล่อมประสาทแนะนำเฉพาะในคนที่มีความวิตกกังวลร่วมด้วย ยาสเตียรอยด์ถ้ามีภาวะอักเสบหรือทางเดินหายใจอุดตัน และยาขยายหลอดลม ถ้ามีโรคปอดร่วมด้วยครับ
สำหรับผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่ไม่ตอบสนองต่อทุกการรักษาแล้ว เราจะพิจารณา palliative sedation หรือการให้ยานอนหลับแบบลึกเพื่อให้ผู้ป่วยไม่ทรมานค่ะ ดังนั้นขอให้ผู้ป่วยมั่นใจว่าหากเกิดเหตุการณ์หายใจไม่อิ่ม ยังมีทีมหมอและพยาบาลคอยดูแลอยู่ค่ะ
สรุปคืออาการหายใจไม่อิ่ม ในผู้ป่วยมะเร็งไม่ใช่เรื่องที่ต้องทนอย่างเดียวนะครับ เรามีวิธีช่วยมากมาย ทั้งแก้ที่ต้นเหตุ ใช้พัดลม ออกซิเจน การฝึกหายใจ และยาที่เหมาะสมครับ
ท่านสามารถค้นหาคลิปใน YouTube ที่อาจารย์หมอชวลิตเคยพูดให้ฟังเรื่อง แสงสุดท้าย เตรียมตัวเมื่อชีวิตจะต้องออกเดินทางไกลได้ค่ะ
ขอแค่ผู้ป่วยและครอบครัวกล้าที่จะบอกหมอว่าเหนื่อยมาก ทรมาน หรือหายใจไม่ทัน หมอทุกคนพร้อมรับฟังและช่วยเต็มที่ครับ
ขอบคุณที่อยู่กับเรานะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องรักษามะเร็งกับหมอชวลิต ทาง YouTube TikTok และ Facebook ค่ะ
และถ้าต้องการปรึกษาหมอโดยตรง พบเราได้ที่คลินิกพิเศษ สาขารังสีรักษาและมะเร็งวิทยา โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ หรือที่โรงพยาบาลเมดพาร์คและโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้เลยครับ
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ